สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน ขณะนี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ฝนกำลังตกตกตั้งแต่เช้า ถือว่า ตกตั้งแต่เช้าเป็นระยะเวลา นานพอสมควรแล้วนะครับ ครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่บ้านสวนพลอยภูมิ อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มาดูน้ำกำลังขึ้นครับ ครับ รู้สึกว่าตั้งแต่เมื่อคืนเป็นต้นมาน้ำขึ้นน่าจะประมาณ 1 ฟุตได้แล้วนะครับสำหรับ บ่อ สระแห่งนี้นะครับสระแห่งนี้ประมาณ ไร่ครึ่งนะครับ ประมาณไร่เศษๆ บรรยากาศฝนตก บางอาชีพบางคนอาจจะไม่ชอบฝนตกนะครับ แต่ว่า มีอาชีพหนึ่งที่ชอบฝนมากที่สุดก็คืออาชีพ ทำไร่ไถนาอาชีพเกษตรกรครับ อาชีพทำสวน อาชีพเกษตรกร ถ้าหากว่าฝนไม่ตกก็จะทำให้ ไม่สามารถทำนาได้ หรือว่านา แห้งแล้งก็ทำนาไม่ได้ผล อาชีพทำสวนก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าหากว่าพืชหรือต้นไม้ได้รับน้ำฝนก็จะมีความชุ่มฉ่ำ ไม่ต้องเสียเวลารด มองดูไป ทางไหนก็เขียวชอุ่มพุ่มไสว เป็นผลมาจากได้รับน้ำฝนนะครับ ขณะนี้ประเทศไทยของเราได้ก้าวเข้าสู่ฤดูฝนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ มีหลายครั้งนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดบริเวณที่ผมอยู่นะครับ ฝนตกแล้วก็ลมแรงบางทีฝนตกไม่เท่าไหร่แต่ว่าลมแรงมากนะครับ มีเพื่อนบ้านหรือ ญาติของผม หลังคาหลุดไปหลายบ้านเลยทีเดียวนะครับ ครับ หลังคาออกเลย กระเบื้องปลิวว่อนว่อนปลิวว่อนสังกะสีหลังคา ก็ปลิวออก เยอะนะครับหลายหลังคาแล้วปีนี้ นะครับหลายอยู่ในหลายอำเภอ แต่ว่าที่บ้านผม นะครับ ผมจะให้ดูบ้านผมรอบๆนะครับ บ้านผม ลมมาหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ว่าก็ไม่ สามารถไม่เป็นอะไรนะครับ เหตุที่ไม่เป็นอะไรก็เพราะว่าผมเป็นคนชอบปลูกต้นไม้นะครับ จะสังเกตว่ารอบๆต้นไม้ของผมรอบๆบ้านของผมจะเต็มไปด้วยต้นไม้ มีทั้งต้นมะพร้าวมีทั้งต้นไผ่ต้นมะม่วง ต้นดอกอินทนิลต้นตาลก็มีนะครับ มองไปข้างหน้าก็คือต้นตาล นะครับ ต้นตาลต้นไผ่ก็หลายต้นนะครับ ต้นยางนานะครับ ที่เห็นก็คือเป็นต้นยางนา มีปลูกต้นไม้ล้อมรอบบ้านก็ดีนะครับ เวลามีพายุมามันจะช่วยต้านทานลมไว้ ทำให้หลังคาของเรา ไม่พังเสียหายนะครับ ไม่ปลิวไปกับลม นะครับ ถ้าหากว่าบ้านไหนพอที่จะมีพื้นที่ว่าง อยากจะ แนะนำให้ปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกต้นไม้ กันลมกันฝนนะครับ กันลมได้เป็นอย่างดี ครับ น้ำกำลังขึ้นครับ น้ำก็ขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ดูจาก Facebook คนที่อยู่ ในเขตเทศบาลร้อยเอ็ดบางแห่งก็ บางถนนก็ท่วมแล้วนะครับ เหตุที่ท่วมก็ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่า น้ำระบายลง ไม่ทัน นะครับ น้ำระบายลงท่อไม่ทันก็ทำให้น้ำขังท่วมได้นะครับ ระวังกันด้วยนะครับ ถ้าหากว่า ฝนตกไม่หยุด นะครับ ก็อาจจะ ท่วมหน้าบ้านของท่านเข้าไปยังบ้านได้โดยเฉพาะชั้นหนึ่ง นะครับ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ
คันแม่นข่อยเป็นเจ้าข่อยสิบ่เป็นบ้าแล้ว โอ้ยหายไปเนาะ บ่เคยเห็น
<laughs>